สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Aof Allnice จากช่อง Aof Allnice Eat and Chill Entertainment มากับแขกรับเชิญพิเศษอีกแล้วครับ
สวัสดีครับน้องเคียงครับ
วันนี้เราจะมากินอะไร
หนูทอด
ไม่ใช่
ฮะ
หนูอบ
หนูอบ
หนูนา
หนูนะ
นี่
ตัวอย่างใหญ่
ชี้จะมาลองชิมหนูนาเป็นครั้งแรกนะครับอ่ะแล้วก็มี
งอกกระป๋อง งอกกระป๋อง ลงไปให้หมดกระป๋อง
มีเรื่องอะไรที่ อึดอัดในชีวิตไหมช่วงนี้
เรื่องโดนบิดมีอยู่ว่ามันจะมีวันหนึ่งย้อนไปตอนปี สองพันยี่สิบสอง ที่เคยเล่น อาแมปทะเลเฟียครั้งแรก
อืม
ผมได้โดนบิดตัวหนึ่งที่ไม่ใช่ระดับ mythic แต่เป็นระดับ legend ไปถึงหลายครั้ง ซึ่งปัจจุบันก็โดน มันมีคนเขียนว่าประมูลตัวสไปเดอร์ทีวีผมโดนบิดผมเอาเอ่อตัวเงินใหม่อ่ะเซนต้าทีวีอ่ะ
อืม
เออเอาไป เขียนเพื่อประมูล
อืม
เขาไม่ได้เขียนว่าแพ้คืนตัว
หัวร้อน อืม
พอเขาแล้วหลังจากนั้นอ่ะเขาออกเกมแล้วหายไปเลย
เอา
คนที่ได้คนที่ผมคิดว่าน่าจะมีคนได้นะ
เออ
แต่เขาก็หายไปเลยแล้วหลังจากนั้นแล้วตัวเงินผมอ่ะปกติผมตอนนั้นผมมีเงินสองตัวใช่ไหม ผมอีกผมเก็บไว้ตัวหนึ่งเพราะว่าผมอ่ะไม่อยากเสียตัวเงิน
เอาลองชิมหนูก่อน
อืม
ร้อน ดูนะครับ อาชิจะชิมหนัง หนังหนูกรอบๆอืม เป็นไง รสชาติ
อร่อย
เหรอ นี่
อร่อยอยู่
ขาเต้งหนู อร่อย
อร่อยอยู่
อ่า อันนี้เหมือน ลองชิมด้วยรสชาติเหมือนเนื้อไก่ไหม กรอบไหม
หนังมันกรอบ
อืมกรอบ อือหือ อร่อย อืม
มันมัน
มัน มันใช่ไหม
มันร้อน
อ๋อ มันร้อน
ใช่
ความรู้สึกเป็นไงเหมือนเรากิน เนื้อปกติไหม
ไม่เหมือนเพราะว่าหนังมันจะกรอบกว่าพิเศษอะ
อ่า ก็เราอบไง นอกจากเรื่องเกมแล้วมีเรื่องอะไรอยากพูดมั่งไหม
อืม
เรื่องที่ อึดอัดที่โรงเรียน เรื่องที่อึดอัดที่บ้านมีไหม
โรงเรียนที่อัดที่สุดก็คือโดนเพื่อนที่เรียนไม่ดีใช้
หึ
ใช้ตอนเรียนว่ายน้ำตอนมันจะมีวันหนึ่งอะย้อนไปวันศุกร์ใช่ไหมวันศุกร์ที่แล้วอะ
อืม
ผมอะครูอะมันอากาศหนาวมากครูเลยไม่ให้ลงน้ำครูเลยให้ทำงานกลุ่ม
อืม
ซึ่งผมกับเพื่อนอะคิดไอเดียครูอะให้เออทำที่ตัวเองอะได้เรียนมาทั้งหมดผมวาดรูปกับเพื่อนห้ารูป
อ่า
แต่แล้วก็เขียนคำห้าอันด้วย
อืม
ผมช่วยงานกลุ่มอยู่แต่มีเพื่อนคนหนึ่งที่เพิ่งเขาไปเล่นแบบเล่นไหนก็ไม่รู้มาแต่
อ่า
พอเขามาปุ๊บอะครูเขาว่ามาขอกลุ่มผมก่อนเลยอันดับแรกเขาน่าจะเห็นกลุ่มว่าผมกำลังใกล้เสร็จงาน
อืม
เพราะกลุ่มว่าผมเคยไปส่งครั้งหนึ่งแล้วแต่ไม่เสร็จครูบอกหลังจากนั้นอะตอนประมาณสักเอ่อตอนนั้นอะผมมาโดนตอนนั้นอะผมไม่ให้เพื่อนเข้า
อ่า อ่า
เรียกสั้นๆว่าไม่ให้เข้า
ไอ้ให้เข้ากลุ่ม
รอบแรกไม่ให้เข้ารอบสองก็ไม่ให้เข้ารอบสามก็ให้เข้าเพราะแบบสงสารมัน
อืมของสารก็เลยให้เข้ากลุ่ม
เข้ากลุ่มแต่มันนิ่งเฉยเลยแบบอยู่นิ่งๆเลย
อืมเขาไม่ทำงานเขาทำไม่เป็นหรือเปล่า
อืมในห้องเขาไม่เรียนอยู่แล้วอ่ะ
อ๋อเขาไม่ไม่ได้มั้งช่วยช่วยกัน
แล้วเพื่อนคนหนึ่งอ่ะที่เคยไปซ้อมบอลกับผมอ่ะ
อืม
อยู่ปสามทับสองในห้องเดียวกันอ่ะมันมันเพื่อนยูสิบชุดบีอ่ะที่เคยเล่นด้วยกันอ่ะ
อ่า
มันมาบอกผมแบบเนี้ยผมก็ไม่เชื่อเพราะว่าปกติถ้าจับกลุ่มกันก็ต้องเป็นงานกลุ่มใช่ไหม
อืม
มันต้องมีหัวหน้าด้วย
แล้วถามครูหรือยัง
ยังเลยผมคิดว่าไม่ใช่งานหัวหน้าคนเดียว
อืม
น่าจะเป็นงานกลุ่มซะมากกว่า
แสดงว่าเขาโกหก
แล้วผมก็ไปด่าเขาจนเขาร้องไห้แล้วเพื่อนคนหนึ่งที่ที่บอกผมว่าว่าหาคนเล่นซ่อนแอบยกเว้นผม
อ่า
กลับไปกับเพื่อนผมอะที่อยู่กลุ่มเดียวกันอะ
อ่า อ่า
ยกเว้นบางคน
อืม
เพราะผมกับเพื่อนคนนั้นอะไปด่าเขาด่าไอ้คนที่ไม่ช่วย
เขาก็เลยไม่เล่นด้วยเหรอ
อืมใช่ไม่ใช่เพื่อนเพื่อนที่เพื่อนอะมันเพื่อนมาคิดว่าผมทำแรงเกินไป
อ๋อ
เลยไม่ให้
คิดว่าเราทำแรงเกินไป
จนมันร้องอ่ะจนมันร้องสองรอบแล้วมันจะมีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะอ่าที่เรียนเก่งๆอ่ะเลขที่สิบห้า
อืม อืม
มันถามว่าจะขอโทษมันไหมถ้าขอโทษจะให้เล่นบอกว่าไม่
อืม ไม่ขอโทษเพราะว่า
ขอโทษเพราะว่ามันไม่ได้ช่วยการจริงอะ
เราไม่เราไม่ผิดเหรอ
ครับ ผมเลยไม่ขอโทษ และคนที่มาบอกกับผมอะว่า ผมที่ไม่ให้ผมเล่นอะอันนั้นอะ
อืม
ผมได้ส่งจดหมายแบบว่าตัดเพื่อนสองตัดเพื่อน
อ่า
แล้วเพื่อนที่มาชวนผมขอโทษอะมันก็ไปส่งให้เพื่อนคนนั้น
อ่า
มันบอกว่าตัดเพื่อนสองเดือนนะ
เพื่อนสองเดือน
ตัดเพื่อนสองเดือนหรือสองนาทีก็ไม่รู้อยู่ๆก็กลับมาคืนดีกันเฉย
<laughs>
โคตรงง
อืม แล้วเรื่องอื่นมีอีกไหม
ที่มันที่มันอะไรนะอัดอั้นในใจใช่ไหมมันก็มีแค่นี้แหละ
ใช่ มีแค่นี้แล้วอยู่บ้านมีเรื่องอัดอั้นตันใจบ้างไหม
แต่นั่นคือย้ายให้อ่านหนังสือภาษาไทย
เว้ยอ่านหนังสือเขาก็ต้องให้อ่านดิมันจะไปเกี่ยวอะไรกับอัดอั้นตันใจ เขา หมายความว่า มีเรื่องไหนที่ไม่สบายใจบ้างไหมอยู่ที่บ้านอ่ะ
อืม
มีเรื่องไม่สบายใจบ้างไหมอยู่บ้าน
งูบก
หึ
งูบกไม่ใช่งูบุกเข้าบ้านหลายรอบจน จนมันจะ
งูบุก
ให้ขายคลิปแล้วมัน ที่มัน ขายคลิปไม่จบนี่แหละ
อืม แล้วเรื่องอื่นอ่ะ
เรื่องอื่นในบ้านก็น่าเออ
เรื่องอื่นในบ้าน ไม่มีเลยเหรอเรื่องอึดอัดอ่ะ
อืม
ไม่มีเลย มีแต่เรื่องงูกับเรื่องอ่านภาษาไทยเนี่ยนะ
ใช่
<laughs> แล้วเรื่องของกินเป็นไง
ของกิน
มีให้กินเยอะไหมอยู่บ้าน
เยอะ เยอะอยู่
อดอยากไหมอยู่บ้านเนี่ย
ไม่
เหรอ เป็นเด็กขาดความอบอุ่นหรือเปล่า
ไม่
ไม่ อยู่แบบชิวๆไหม โหหนูอร่อยมาก อันนี้อร่อย
มีอะไร
ไหนลองชิมมันนี้ดูดิ
น้ำมาหวาน
อืมอืม เงาะอร่อยอยู่
อร่อย
เรื่องอยู่บ้านก็ไม่มีไม่มีเรื่องอึดอัดเลย
อืม
แล้วอยู่สนามบอลมีไหมตอนเนี้ย
ตอนนี้มีอยู่ก็คือ
อืม
ผมเล่นผมเล่นฉายเดี่ยวแล้ว โดนไม่เต้สั่งให้ออกมาจากสนาม
เล่นเลยนะ
เล่นบอลน่ะ
อ่า
เล่นบอลน่ะมันมีจังหวะให้ผมยิงได้
อืม
จังหวะให้ผมยิง แต่คู่ต่อสู้เข้าแต่ผมสามารถหลบได้อยู่แล้วแต่ มันจะโค้ช ไม่เตะให้ออกมาจากการเล่นจากการเอ่อลงทีม
อ่า เพราะว่า
เพราะว่าไม่ส่งเพื่อน
อ๋อไม่ส่งเพื่อน
ใช่ แค่นั้นเลย
แล้วทำไมเราไม่ส่งอ่ะ
ก็ผมเลี้ยงผ่านได้อยู่แล้วว่า จะจะให้เล่นแบบว่าสู้กันอ่ะ ผมได้ผมได้ทีมมา
อืม เขาจะให้ชิ่งบอลหรือเปล่า
ได้ทีม อืม
เขาจะให้ชิ่งบอลแล้วเราไปเลี้ยงอ่ะ
ไม่ใช่
เราก็ต้องเข้าใจว่าเขาจะให้ชิ่งบอลเขาไม่ได้ให้เราทำเกมนี่ เขาจะให้ร่วมเกมกับเพื่อน
จำตอนที่ซ้อมอ่ะมันจะมีทีมพิเศษแค่ไม่กี่ทีมที่ได้ห้า
อ่า
ก็คือทีมที่ ถ้าทีมไหนชนะเยอะเกินอ่ะแบบว่าชนะไปสี่ตา
อืม
เสมอตาเดียวแพ้หนึ่งตา
อืม
เท่ากับว่า ผมในรอบในรอบเอ่ออะไรนะในรอบที่ผมแพ้อะผมโดนห้าคน
เออ เออ
ผมมีแค่สี่คนเขามีห้าคนรวมประตูด้วยเป็นหก
ก็ดีแล้วเนี่ย ฝึกไง
รอบแรกรอบแรกที่ผมเจอผมเจอทีมตึงเลย
อืม
ทีมลูกโค้ชมาแชร์
เออ
เอาซะผมเหนื่อยเลยรอบแรกรอบหลังๆก็ไม่ค่อยได้เหนื่อยมาก
อ่า
มันจะมีทีมนึงอะทีมเด็กอะ มันมันจะเล่นง่ายหน่อย แต่มันจะมีพี่คนนึงอะที่เขาไม่เล่นเขาแบบยืนปล่อยให้ผม ยิงเข้าประตูงงๆอะผมแบบยังยืนเอ๋ออยู่เลยอะแบบฮะปล่อยเข้าประตูตัวเองได้ไง
เขาไม่อยากสกัดเราเขากลัวเราเจ็บมั้ง
อืมไม่ใช่ เขาแบบเขาไม่เล่นเลยอะเขาไม่ทำอะไรเลยอะ
อืม
เขาน่าจะแบบคือแม่เต้ก็ลองถามเขาเขาเขาไม่เขาร้องอย่างเดียวอะร้องไห้ น่าจะเป็นอะไรสักอย่างอะ
อืม
แต่ถ้า คนที่รู้ดีที่สุดน่าจะเป็นพี่นาที พี่พีบอกว่าน้องพี่เขากลัว กลัว
อ๋อ
แบบนี้
เขากลัว
เขากลัว
เขากลัวเจ็บเหรอเขาไม่เคยเล่นบอลเหรอ
อ่ะอืมใช่เขาไม่เคยเล่นนะ
อ๋อเขาไม่เคยเล่นบอลเนี่ยเขาก็กลัวดิ
กลัวเหมือนผมช่วงแรกๆอะที่เคยไปซ้อมตอนปหนึ่งอะ
อืม อืม
ไม่กล้าทำอะไร
แล้วเรื่องอื่นมีอีกไหม
อืม
เรื่องที่ เรื่องสนุกก็ได้
เอาละ
เรื่องสนุกมีไหม
ทั้งห้องก็ปิ๊งไอเดียได้คือไม่ต้องมีละโต๊ะ นอนเรียนกัน
โต๊ะหรือเก้าอี้
เก้าอี้เก้าอี้ ไม่ต้องมีแล้วเก้าอี้อ่ะ
อืม
ใช้แค่ ใช้เพื่อนอ่ะผมว่ามันตอนแรกผมใส่เสื้อกันหนาวใช่ไหม
อืม
เขาอะเอามาทำเป็นผ้าห่มกัน
อ่า
แล้วก็เอาไอ้อะไรนะเอ่ออะไรนะเขากระเป๋ากระเป๋านักเรียนที่ตอนนั้นเป็นช่วงว่ายน้ำใช่ไหมเขาถุงว่ายน้ำอ่ะที่ไม่ได้ลงอ่ะใส่เข้าไปกันอ่ะ
อืม
แล้วก็เอามานอน <laughs> เอาไปนอนนอนไปนอน นอนไปนอนมาสบายเฉย
อืม
ซึ่งเรื่องนั้นโคตรงงเลยครูอะ ครูที่ตอนนั้นครูผมไม่อยู่ใช่ไหมครูคนนึงอะที่มาดูแลห้องผมอะ
อืม
เดินเข้ามาแล้วตกใจว่าหึทำไมมีคนแต่งนั่งเก้าอี้สองขา ลองห้องลองไปหันไปดูแบบว่าโอเคเข้าใจแล้วมันนอนมันนอนเรียงกันนี่หว่า เรื่องที่หาต่อไปคือเพื่อนคนหนึ่งอ่ะมันวาดรูปสวยย้อนไปตอนเทอมหนึ่งเลย
อืม
วาดรูปสวยเขาเลยให้ไปแข่งประกวดของ แข่งประกวด
อืม
วาดรูปเพื่อนผมอ่ะ
ของห้องหรือของโรงเรียน
มัน ของของไม่ใช่ของสายชั้นมั้งอยู่ๆเขาก็แบบร้องอ่ะร้องไห้ออกมา ร้องอ่ะ งงเลยร้องทำไม ก็ดีแล้วนี่
อืม
ได้ไปแข่ง
เขากลัวแพ้เปล่า
อืมเขาร้องเขาไม่อยากไปอ่ะเขาบอกสาเหตุแล้ว
อ๋อเขาไม่อยากไป
อืมก็เลยร้อง
ครูบังคับไปเหรอ
อืมครูเขาเห็นว่าวาดรูปสวยก็เลย
อืม
จะไป เขาเลย
แต่เขาไม่กล้าแสดงออกมั้งเขาเลยไม่อยากไป
ไม่ใช่
อืมกินน้ำไหม น้ำเย็น
เอาเรื่องปวดหัวดีกว่า
อืม
ปวดหัว เริ่มเริ่มเทอมหนึ่งวันแรกของผมอะการเปิดภาคเรียน
อ่า
ผม ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่ย้ายจากห้องทับอื่นอะมาใช้มาห้องทับสอง
อ่า
ซึ่งเขาอะ
ตอนนี้อยู่ทับอะไร
อยู่ตอนนี้อยู่ทับห้ามั้ง
มันก็มาของเราเนี่ย
เขา
มาถึงเราเนี่ยอยู่ทับอะไร
ทับสองเขาตอน
อยู่ ปออะไรทับอะไรบอกดิ
ปสามทับสองเขาตอนนั้นนะปสามทับ
อยู่ปสามทับสอง
ใช่ตอนตอนนั้นเขาย้ายมาปสามทับสองใช่ไหมจากตอนแรกเขาอยู่ปสองทับน่าจะห้ามั้ง เขาย้ายมาแล้วเขาแบบว่าร้องหาเพื่อน
อ่า
ร้องไห้หาเพื่อนอ่ะ
เขาอยากย้ายกลับเหรอ
เขาครูเลยบอกว่าให้ย้ายไปหาเพื่อนไหมเพื่อนเธอยังไม่ร้องเลย
อืมแล้วเขาจะย้ายมาทำไมอ่ะ
ไม่ไม่คือเขาจะจับฉลากคนไง
นั่นแหละทำไมทำไมเขาจึงจับ
เขาจะจับฉลากห้อง ซึ่งห้องผมอะมันจะมีคนลาออกไปประมาณสักสองคน
อ๋อห้องเรียนมันไม่เต็ม
ใช่เขาเลยเขาเลยแบบว่าเอาหยิบคนว่าจับฉลากว่าจะได้ได้คนไหน
อ่า
ก็เลยได้มาเป็นผู้หญิงคนนั้นแต่ผู้หญิงคนนั้นไม่
ก็เลยจะเอามาเสริมเพราะห้องเรามันคนมันน้อยกว่า
ใช่ห้องผมอะมันมีน้อยกว่าห้องอื่น
อ่าอ่า
ซึ่งมันหาได้แค่คนเดียวเพราะว่าห้องอื่นมันเกินแค่คนเดียวมันมีห้องเดียวที่เกิน
อ่า อ่า อ่า
ซึ่งมันห้องผมอะมันมีสามสิบหกคนใช่ไหมปัจจุบันอะ
อืม
แต่ห้องอื่นมีสามสิบเจ็ด มากกว่าผมหนึ่งคน ซึ่งแล้วผู้หญิงคนนั้นอะร้องแบบร้องไห้
อืม อืม
ปวดหัวมากเลยผมอะ คลิปนี้ก็ยาวพอแล้วนะครับ ฉันปิดคลิปเลยนะครับพ่อ ปิดคลิป
ถือดิ
ปิดคลิปเลยนะ โอเคครับ
โอเคครับ วันนี้ก็
ปิดคลิป
ขอปิดคลิปเท่านี้ครับ หมดเรื่องเล่าแล้ว
หมดเรื่องเล่าที่จะพูดแล้ว
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมากนะครับเพื่อนๆ
ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง
ให้ช่อง Aof Allnice and Chill
Eat and Chill
อืม
Entertainment ด้วยนะครับ
Entertainment เลยนะครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บาย